ผมก็มานั่งและตัดสินใจว่าถ้าผมไม่ไปถ้าเราต้องสูญเสียอำนาจอธิปไตยไปผมจะต้องเสียใจที่สุดในชีวิตผมศาลโลกไม่มีอำนาจจะมาบังคับประเทศไทยเพราะประเทศไทยไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลโลกอีกต่อไป
คุณสุวิทย์ครับ อันนี้คือต้องต่อสู้ทางการเมืองไปด้วย ลงเลือกตั้งไปด้วย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคดีพระวิหารไปด้วยเนี่ย อันนี้มันจะมีปัญหาไหมฮะหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่าคุณสุวิทย์จะเหมือนเป็นแพะรับบาป หรือเปล่า
ก็จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นแพะรับงานมากกว่า <laughs> ปัญหาของตัวปราสาทพระวิหารที่มีการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วที่คูเบกประเทศแคนาดาเนี่ยนะครับ มันเป็นการขึ้นทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้อง ตามอนุสัญญา นะครับตาม คู่มือ นะครับกฎกติกาในกระบวนการในการขึ้นทะเบียน พื้นที่ปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นมรดกโลก เพราะฉะนั้นจากกระบวนการดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้ง เกิดความรุนแรงเกิดความตึงเครียดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาเพราะเราจะเห็นเลยว่าก่อนหน้าที่มีการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ย ปราสาทพระวิหารคนขึ้นไปเที่ยวหมดเลย
อืม
ใช่ไหมครับขึ้นไปเที่ยวตลอดวันแรกที่มีการขึ้นทะเบียนปุ๊บต้องปิดเลย จากนั้นมา3 ปีแล้วยังไม่ได้เปิดให้ใครขึ้นไปเที่ยวเลย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนเรื่องปราสาทพระวิหารก็ต้องตอบว่าปัญหาอยู่ตรงการขึ้นทะเบียนมรดกโลกนี่แหละหลังจากปิดแล้วเกิดความตึงเครียดเกิดการปะทะกัน8
อืม
ครั้ง 9 ครั้งแล้ว ทำให้สูญเสียทั้งชีวิตเลือดเนื้อทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับผลกระทบเดือดร้อนด้วยเสียชีวิตของทหารหาญซึ่งคอยปกป้องอำนาจอธิปไตยและเขตแดนไทย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงพยายามบอกองค์การยูเนสโกบอกศูนย์มรดกโลกและบอกกรรมการมรดกโลกและภาคีสมาชิก ทั้งหมดบอกว่า วันนี้ปัญหาที่สำคัญก็คือการแบ่งเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา
อืม
ซึ่งทางยูเนสโกก็บอกว่า มันเรื่องของเขตแดนยูเนสโกไม่เกี่ยว ยูเนสโกเกี่ยวอย่างเดียวเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอ้าว ก็ในเมื่อ อนุสัญญาเขียนไว้
ครับ
นะครับแล้วกฎกติกาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า
อืม
1ถ้าเป็นพื้นที่ ที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยมีเขตแดนติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นกับประเทศเพื่อนบ้าน ระหว่างจังหวัดกับจังหวัดระหว่างอำเภอกับอำเภอเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจาก เจ้าของพื้นที่หรือประเทศที่มีพื้นที่ติดกันเสียก่
อืม
อนที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนได้ อันนี้ก็ยังไม่เคยขอความเห็นชอบจากประเทศไทย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ผิดเงื่อนไขละ
อืม
เงื่อนไขที่2นี่เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ย รายละเอียดต่างๆต้องชัดเจนข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือขอบเขต ของพื้นที่ที่จะขึ้นทะเบียนที่เขาใช้คำว่า boundary เนี่ย
ครับ
นะครับมันยังไม่มีความชัดเจน
อืม
มันชัดเจนไปได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่เคยปักปันเขตแดนกัมพูชาเลยแล้วตัวปราสาทเองก็อยู่บนเขตแดนพอดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อที่2นะครับเขาก็พยายามเสนอแผนที่มาตั้งแต่รอบแรกที่การขึ้นทะเบียนที่คูเบกประเทศแคนาดา
ครับ
ที่ประชุมก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ชัดเจนแผนบริหารจัดการมันก็ไม่ชัดเจนไปด้วยคุณเอากลับไปทำใหม่นะ แล้วถึงคุณถึงนำกลับมาเสนอ แต่เขาก็ยังดันนะครับ เขาก็ยังดันรังขึ้นทะเบียนไปได้
อืมครับ
โดยที่ปกติแล้วเนี่ยเอกสารเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีความสมบูรณ์ก่อนเพราะว่ามันเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยในคู่มือนะครับ ในอนุสัญญาบอกว่า เอกสารทั้งหมดต้อง complete
อืม
เสียก่อนถึงจะมีการพิจารณา ถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดในเงื่อนไขที่กำหนดไว้นี่เป็นตัวอย่าง 2-3 ตัวอย่างนั่นเองนะครับ
ครับ
ยังมีอีกหลายข้อ
ครับ
ก็อันนี้ในเมื่อมันยังขาดรายละเอียดอยู่แล้วมันยังไม่ชัดเจนเนี่ย นะครับ มันก็ขัดกับเงื่อนไขตรงนี้คือมันยังไม่มีความสมบูรณ์
อืม
ซึ่งมันก็ incomplete
อืม
คือมันไม่สมบูรณ์เนี่ย มันก็ยังจะนำเข้าสู่การพิจารณาไม่ได้
ครับ
แต่เขาก็อ้างว่ามันสามารถทำได้เพราะว่ามันมีข้อยกเว้นหลายเรื่องที่ทำได้
อืม
ผมถามว่าแล้วข้อยกเว้นนี่ที่กำหนดกฎกติกาไว้ในข้อบังคับการประชุมเนี่ย เขาก็ไม่เคยขอมติที่ประชุมจะขอยกเว้นการใช้ข้อบังคับการประชุม
ครับ
หรือเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่ง
อืม การก็อย่างงี้หมายถึงว่ากระทบคะแนนเสียงเวลาเราไปหาเสียงไหมครับเพราะว่าเราต้องมาดูในเรื่องเขาพระวิหารตลอดเลย
โอ้
แล้วถ้า
ตอนเนี้ย
ก็
เกิดว่ามันเพลี่ยงพล้ำขึ้นมา
อืม
มันเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาเหรอ
แล้วมันจะกระทบกับฐานเสียงเราไหม
อืม
ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆผมไปเองผมก็เสี่ยงแล้ว นะครับแล้วก็หนึ่งผมเสี่ยงนะว่าไม่รู้ว่าไปแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไร นะครับแต่ไปเนี่ยเสี่ยงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรารู้ข้อมูลเราสามารถที่จะเอาข้อมูลนั้นมาต่อสู้ได้
อืม ครับ
ครับ
บนพื้นฐานความเป็นจริงเนี่ย ว่าความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ
อืม
ก็กล่าวว่าคราวนี้เนี่ยก็หวังว่ามีการเลื่อนการพิจารณาออกไปก่อนแล้วก็แผนบริหารจัดการซึ่งทางเขมรเสนอเข้ามาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปทำมันชัดเจนทั้งแผนที่ทั้งแผนบริหารจัดการด้วยเพื่อไม่เกิดการลุกล้ำหน้าที่ไทยเพราะถ้าดูแผนที่เนี่ย
อืม
วันนี้มันลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยอยู่ นะครับและในแผนบริหารจัดการก็มีบางส่วนบางประเด็นที่มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการตีความการลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย
อืม
แล้วถามว่าข้อเสียเปรียบเรื่องการหาเสียงไม่ต้องพูดเลย
ครับ
นะครับครึ่งหนึ่งของเวลาการหาเสียงผมต้องอยู่ต่างประเทศอะอยู่ที่ปารีสไปต่อสู้เรื่องปราสาทพระวิหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเรียนเลยว่า ผมก็ยอมรับในเรื่องความเสียเปรียบตรงนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วเนี่ยว่า ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ไปเนี่ยถ้าเราให้คนอื่นไปเนี่ย ข้อมูลเขาก็ไม่มีเหมือนเรา
อืมครับ
ประสบการณ์ในการเจรจาต่อรองหลายครั้งที่ผ่านมาเราทำให้เราเห็นบรรยากาศ เห็นความคิดของกรรมการแต่ละคนเรารู้บรรยากาศการประชุมเป็นอย่างไรเรารู้ว่าทิศทางมันจะไปทางไหนเนี่ย แล้วถ้าเราไม่ไปเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่จะเอาประสบการณ์นี้ไปต่อสู้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ย ผมก็มานั่งและตัดสินใจว่าถ้าผมไม่ไปถ้าเราต้องสูญเสียอำนาจธิปไตยไปผมจะต้องเสียใจที่สุดในชีวิตผม
อืม
เพราะผมไม่ได้ไปต่อสู้ เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยผมก็รวบรวมทั้งหมดที่ผมมีอยู่เนี่ย
ฮะ
ไปต่อสู้เพื่อปกป้องอำนาจธิปไตยและเขตแดนไทย
อืม
ผมคิดว่าปัญหาบ้านเมืองเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืมครับ
ปัญหาของชาติเนี่ยนะครับเขตอำนาจธิปไตยดินแดนเนี่ยผมคิดว่าคนไทยผู้รักชาติทุกคนคงเห็นพ้องต้องกันกับผมว่าเราต้องทำหน้าที่ในส่วนนี้
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ได้ทำงานกับท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยดูว่าแนวทางที่ท่านนายกเอาให้ทำไปเนี่ยมันถูกต้องไหมฮะหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วเนี่ยความคิดในเรื่องของการดูแลเรื่องของปราสาทพระวิหารเนี่ยนะครับมรดกโลกเนี่ย สิ่งที่ท่านนายกให้นโยบายมาแล้วก็แนวทางในการเจรจาผมก็ไปด้วยกัน นะครับแล้วผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละ
อืม
นะครับคือหนึ่งเนี่ยผมเสนอท่านไปว่า หนึ่งเราเอาเรื่องเขตแดนเป็นหลักก่อน นะครับถ้าแบ่งปักปันเขตแดนเสร็จแล้วถึงมาว่ากันในเรื่องของแผนบริหารจัดการ
ครับ
เพราะนี่เราเห็นพ้องต้องกัน
อืม
ประการที่สองเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยถามว่าเขตแดนอยู่ตรงไหน ผมก็พูดชัดเจนว่าเขตแดนเนี่ยมันต้องเป็นไปตามสนธิสัญญา นะครับคือเขตสันปันน้ำแนวเขตสันปันน้ำเส้นสันปันน้ำซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์สามารถจับต้องได้
อืม
นะครับและสามารถตรวจวัดทางด้านวิทยาศาสตร์ได้ด้วย ตรงนั้นก็จะเป็นเขตแดนที่ชัดเจน
อืม ครับ
การที่3เนี่ยพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยผมยังบอกว่าเป็นของไทย
อืม
นะครับแล้วก็การที่4เนี่ยเรื่องคำพิพากษาศาลโลกเนี่ยเราได้ปฏิบัติตามมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่ากระบวนการในการไปเจรจาเนี่ย
ฮะ
มันก็ต้องต่อรองกันนะครับแล้วก็เจรจากัน เครียดตลอดเวลานะครับ2 ครั้งที่ผมไปมาเนี่ยงานหนักมากกว่าจะทำความเข้าใจเขาได้คราวนี้ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกเพราะมีแผนบริหารจัดการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
สมมุติว่ารัฐบาลใหม่เป็นพรรคเพื่อไทย คุณสุวิทย์คิดว่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ไหมครับ
ผมคิดว่าในส่วนของผมเองเนี่ย
ครับ
ก็ต้องต่อสู้อย่างนี้ต่อไปแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คงจะต้องคิดเห็นไม่แตกต่างจากผมเท่าไหร่ละเพราะว่าถ้าคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไปเนี่ย รัฐบาลนั้นก็อยู่ลำบาก นะครับอยู่ลำบากแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องเขตแดนอำนาจอธิปไตยซึ่งจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องการปักปันเขตแดนโดย
ครับ
กลไกทางด้านทวิภาคี
ครับ
นะครับกลไกสองฝ่ายเท่านั้นเพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้เนี่ยคงไม่มีใครปฏิเสธ แล้วก็ผมคิดว่าไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็คงต้องเดินในหลักการนี้
อืม
แล้วกับท่าทีล่าสุดของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ออกมาพูดเมื่อเช้าอะครับ
ว่า
บอกว่าทางกัมพูชาจะไม่ยอมถอนทหารออกจากพื้นที่ จะไม่ยอม ถอนเรื่องออกจากศาลโลก และก็ไม่มีแผนที่จะบริหารจัดการร่วมกับประเทศไทยในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร
ก็เป็นท่าทีของทางกัมพูชามาตลอดระยะเวลาเลยผมไม่ได้แปลกใจเลยที่ท่านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนออกมาพูดอย่างนั้นนะครับ
อืม
ครับ
ฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางกัมพูชาก็ยืนยันอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยที่ผมก็ยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่า พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรนี่เป็นของไทย
ครับ
ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน
ครับ
นะครับอันแรกอันที่สองเนี่ย ในเรื่องของศาลโลกเนี่ยผมก็ยืนยันได้ว่าจากการศึกษาที่ผมศึกษามาตลอดเนี่ย
อืม
การดำเนินการในคำพิพากษาชัดเจนไม่จำเป็นต้องมีการตีความ
ครับ
นะครับการที่สองเนี่ย ในเรื่องของกระบวนการ ในการบังคับใช้ กฎหมายนี่หรือการใช้อำนาจของศาลโลกเนี่ย ศาลโลกไม่มีอำนาจจะมาบังคับประเทศไทยเพราะประเทศไทยไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลโลกอีกต่อไปหลังจากที่
อืม
ศาลโลกมีการตัดสินกรณีปราสาทพระวิหารแล้ว
ครับ
แล้วการพิจารณาของศาลโลกในคราวนี้เนี่ยเป็นการเสนอให้ตีความ ไม่ใช่เป็นการตัดสินใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ศาล จะดำเนินการอย่างไรเนี่ยศาลต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎบัตร นะครับ ของ ศาลโลกนะครับธรรมนูญศาลโลกซึ่งเขียนไว้ชัดเจนว่าการตีความนั้นเนี่ย ควรจะต้องทำอย่างไรนะครับข้อเสนอใหม่ที่ทางกัมพูชาเสนอไปถึงศาลเนี่ยถึง3ข้อด้วยกันเนี่ยเป็นการเสนอเรื่องใหม่ให้ศาลพิจารณา ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าศาลจะไม่รับพิจารณาในเรื่องนี้อย่างแน่นอน
แล้วการคุยนอกรอบวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยครับเราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
การคุยนอกรอบเนี่ยคงไม่ใช่18อย่างเดียวครับก็ต้องคุยกันระหว่างการประชุมนี้ก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับก็ต้องพยายามคุยทั้งกับกัมพูชาคุยทั้งกับกรรมการมรดกโลก
อืม ครับ
นะครับคุยทั้งกับทางยูเนสโก แล้วคุยทั้งกับภาคีสมาชิกมรดกโลกซึ่งเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อทำให้เขาเกิดความเข้าใจถึงปัญหาและมองเห็นประเด็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ผมก็มีความเชื่อมั่นครับว่า2
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาเห็นปัญหาแล้วนะครับ
ท่านครับยืนยันนิดนึงว่าแนวทางที่ไทยดำเนินการมาเนี่ยมันถือว่าถูกต้องใช่ไหมฮะไม่งั้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยก็มีผลกระทบอย่างที่เห็นตลอดเวลาคือปะทะกันบ้างอะไรบ้าง
ผมคิดว่าเราก็ยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องนะครับ
อืม
เราไม่ได้เราอยากให้เขาทำคือสิ่งที่เราอยากได้คือให้เขาทำให้เป็นไปตาม กฎบัตรอนุสัญญา นะครับกฎกติกาที่กำหนดไว้
อืมครับ
ถ้าเขาทำตามนั้นเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดสิ่งที่เราต้องการคืออย่างนี้
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราอยากเห็นไทยและกัมพูชาได้ใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่คือ JBC ในการปักปันเขตแดนที่ยัง
ครับ
หาข้อยุติกันไม่ได้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
ครับ
นะครับให้เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายเพราะแผนที่เราก็ไม่ยอมรับเขาเขาก็ไม่เคยยอมรับเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เรามี เงื่อนไขข้อผูกพันทางกฎหมายคือสนธิสัญญา นะครับระหว่าง สยามกับฝรั่งเศสเท่านั้น ที่เขียนอย่างชัดเจนว่าเขตแดนไทยและกัมพูชาเนี่ยจะแบ่งกันบนสันปันน้ำ
ครับ
นะครับเส้นแบ่งสันปันน้ำ
สุดท้ายนะครับ ถามนิดนึงว่าเพราะอะไรครับคิดว่าเพราะอะไรเนี่ย ประชาชนถึงต้องเลือกพรรคกิจสังคมครับ
เพราะหนึ่งพรรคกิจสังคมมีแนวทางชัดเจนในการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองปัญหาความขัดแย้งความรุนแรง นะครับลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหานโยบายของพรรคกิจสังคมเนี่ยมันเชื่อมโยงกันทั้งชนบทและในเมืองนะครับกรุงเทพมหานครด้วย
อืม
นะครับแล้วก็การลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเศรษฐกิจตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปจนถึงยอดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือพรรคกิจสังคมนั้นมีประสบการณ์ นะครับมีประสบการณ์เคยทำงานมาแล้วเคยผ่านงานมาแล้วแล้วพรรคกิจสังคมมองปัญหาในภาพรวม ซึ่งเราไม่ได้แก้ไขปัญหา เป็นจุดเป็นเรื่องเพราะว่าแก้ไขปัญหาเป็นจุดเป็นเรื่องมันจะกระทบกันไปเรื่อยนะครับมันไม่ได้แก้ไขปัญหาแต่มันอาจจะเป็นการสร้างปัญหาได้เพราะฉะนั้นเรามองในภาพองค์รวมและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ
อืม
ผมมีความมั่นใจว่าพรรคกิจสังคมจะรับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนครับ
อืม
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับคุณสุวิทย์คุณกิตติ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยอมเสียเปรียบเพื่อชาติแต่ในมุมกลับกันหากภารกิจรักษาอธิปไตยของชาติในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเชื่อได้ว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในตำนานวีรบุรุษของชาติอย่างแน่นอน
และนี่คือแมวเก้าชีวิตที่อยู่คู่กับการเมืองไทยมาตลอดหลายยุคหลายสมัยคุณสุวิทย์คุณกิติรายการโหมโรงเลือกตั้งกับไทยรัฐออนไลน์ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ผมวัฒนาพิมลสิริผลและคุณเขมทัศน์ตั้งจิตเจษฎาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ